โอ้ so big มันนะคะ หลุม แต่ว่าถือว่า แล้วก็เดี๋ยวเรามาจะลองบาร์บีคิวกันนะ นี่นะคะเราก็ มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะหาที่จอดรถกันนะคะ ตอนนี้เจกับมาวินก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่บูทกันนะคะ เจเอาชุดแบบว่ากันน้ำมาด้วยนะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะลึกขนาดไหน เดี๋ยวเราใส่บูทกันนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าที่เราจะไปอ่ะมันเป็นขี้โคลนเลยนะคะ เป็นโคลนเลย ไม่แน่เจอาจจะเปลี่ยนกางเกงนะ I should to change the pants to the waterproof ไม่ต้องนะคะ นี่นะคะ อย่างนี้นะคะ ก็อุปกรณ์ของเราวันนี้นะคะ ก็จะมี ถังนะคะ เพราะว่าหอยจะตัวใหญ่มากนะ แล้วก็มีพวก หอยเล็กๆ เจก็จะเตรียมไปด้วยนะคะ เออแล้วก็มี บูทของมาวิน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมี ที่ขุดใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ จะอยู่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเจจะเอาให้ดู หอยแต่ละชนิดนะ ก็จะใช้อุปกรณ์ไม่เหมือนกันนะคะ ก็เจกับมาวินก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ Yeah, in here. How? Oh, take this off. This one. I don't know. Let's go. Let's see.
You know how to do all this. You got two of them. Pull out and pull towards you.
นี่นะคะ
And then I just set it here. Keys.
นี่มีคนมาด้วยนะคะ นี่นะคะ
I got this little hammer for you with clamps.
นี่นะคะ นี่ นี่นะคะ เขาจะใช้อุปกรณ์แบบนี้กันนะคะ เนี่ย แล้วก็อันนี้คือหอยตัวเล็กนะคะ นี่ เดี๋ยวก็จะเดินหาไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ลมเริ่มมาแล้วก็น้ำเริ่มลดเยอะมากๆแล้วนะคะ บางคนเขาก็จะมาหาหอยเล็กๆกันนะคะ แต่เจอ่ะครั้งนี้จะมาหาหอยม้าโดยเฉพาะนะคะ มันจะมีรูแบบเล็กๆนะคะ ถ้าตัวใหญ่รูก็จะใหญ่นะ ก็มือจิ้มลงไปนะคะ ถ้ามือเราทะลุลงรูไปได้ลึกๆนะคะ แปลว่ามีหอยอยู่ข้างในนะคะ แต่ว่าถ้ามือเราไม่ทะลุลงไปแปลว่าไม่มีนะคะ เดี๋ยวเจจะลองเดินไปตรงนู้นนะคะ นี่นะคะดู เอ๊ะ อันนี้มีนะคะ เมื่อกี้เจเห็นมันขยับเห็นไหม นี่ อันนี้มีนะคะ อันนี้มี แต่ว่าตัวเล็กนะคะ
Okay, I got it. Oh, I'm gonna, I'm gonna break it.
นี่นะคะ มาวินบอกเจอแล้วนะ เดี๋ยวลองดู บางทีก็จะมีหอยเล็กๆด้วยนะคะ
Okay.
นี่นะคะดู
Yeah, let's just stay. What that is there. Yep, one right there. Oh, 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 look at this. Look at that. <laughs>
เอ้ยอันนี้กุ้งนะคะ อันนี้คือกุ้งทะเลนะคะ ตัวใหญ่มาก อยู่วันวัน
Yeah.
นี่นะ บางทีก็เอาไปตกปลาได้นะ นี่ กุ้งทะเลนะคะ นี่
Yeah, put them in the bucket.
นี่นะคะ
Fishing.
นี่ก็จะมีหอยแบบนี้นะ Did you find one already?
Oh, I got something.
Yeah. ไปดูนะคะได้ยัง ไหน
I,
ว้าวโอ้ใหญ่มากเลยนะคะดูโอ้ตัวใหญ่มากเดี๋ยวเจจะล้างให้ดูนะหาน้ำล้างนะคะ นี่ เจจะล้างให้ดู นี่นะคะโอ้ นี่อันนี้คือหอยม้านะคะ ใหญ่มากนี่ หอยงวงช้างจะใหญ่กว่านี้หรือเล็กกว่านี้แต่ว่านี่นะนี่คือหอยม้านะคะไม่ใช่หอยงวงช้างนะหอยงวงช้างจะต้องอยู่ลึกกว่านี้แล้วสีคนละสีเย้ นี่ ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ต้องฝังหลุมมันด้วยนะเดี๋ยวหลุมมาวิ่งก็จะกบหลุมนะคะ นี่ กบลงไป นี่นะเดี๋ยวเจจะให้ดูนะมาวิ่งเจอเดน หอย นางรมยักษ์นะคะดูตัวใหญ่มากเลยอันนี้ยังไม่ได้แกะนะเดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ นี่ตัวใหญ่มากแล้วก็หอยม้าได้ตัวเล็กมาอีกหนึ่งตัวนะคะแต่ก็เก็บไว้นะอันนี้คือไซส์เล็กนะคะ เดี๋ยวเราไปหากันต่อแล้วก็เดี๋ยวไปแกะดูหอยนางรมด้วยนะคะ เหนื่อยมากดูมือแดงหมดแล้วนะคะเนี่ย นี่นะคะเห็นรูเนี้ยเจเอามือแหย่ลงไปนะมันก็ลึกมากนะแล้วเจก็จับเจอหัวมันด้วยนะเดี๋ยวให้มาวิน ขุดนะคะนี่ this
Here's the stick.
เดี๋ยวให้มาวินลองขุดนะคะ แล้วก็เอาไม้จุ่มลงไปนะว่ารูมันลึกขนาดไหนนะคะ เจว่าน่าจะตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะอันเนี้ย You see the hole?
Yeah.
อีก
Yeah, it is a good one.
นี่ค่ะ ใหญ่มากนะคะรู
And then I'll slough it off into this hole.
นี่ดูนะคะเรายังเห็นรูมันอยู่เลยนะแปลว่ามันยังไปไม่ลึกมากนะคะ
Okay, I'll clean this out, but that's it's down another six inches or so.
มาวินเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าเจ้ามันออกมาได้ยังไงนะคะ จับเจอตัวมาแล้วนะคะ
Huh.
Not that one.
Well, that's another one.
โอ้ เจอเออไม่ใช่ This is broken. Yeah,
Yeah, I didn't.
it's broken one. Nothing in there.
Yeah, yeah. Oh. Okay. I think this might be him here.
นี่ค่ะ ไม่บอกเจอแล้วนะ น่าจะตัวใหญ่นะคะ
Yeah. I got it.
เย้ โอเค wait a minute. โอเค นี่นะคะ
I got it.
โอ้ so big โอ้ยใหญ่มาก นี่นะ เดี๋ยวเราจะล้างน้ำให้ดูนะคะ
Huh.
นี่ โอ้ย sorry นี่นะคะ โอ้โห ดู ดูมือเจนะคะ นี่ เนี่ยนี่ นี่นะคะดู ตัวใหญ่มาก ไหนดูมาวินดูสิ ว้า
Yeah.
you work hard นะ
Look at the hole.
ดิ ดูหลุมมันนะคะ หลุม แต่ว่าถือว่าตัวใหญ่ ไม่เคยตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะ See
Yeah.
this is a big one นะคะ
Yeah.
เจกับมาวินไม่เคยหาตัวได้ตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ ดู นี่นะคะ ใหญ่มาก Good job honey แล้วก็ถึงเวลา
Look how much, look at the big hole.
ดูนะคะ หลุมใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องเอาหลุมใส่ลงไปข้างในนะคะ fill เข้าไปนะคะ <laughs> It's so big.
That's how what they were last year.
ดู
Deep. He was two feet down.
ใหญ่มาก เนี่ย ตรงนู้นก็จะมีหอยนางรมด้วยนะคะ ตรงนู้นมีหอยนางรมอยู่นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าที่นี่หอยนางรมตัวใหญ่มากเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะดู ตรงนู้นเขาก็ขุดกันอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะ ขาคือเปื้อนดินมากนะ เปื้อนขี้โคลนมากนะคะ ดูมาวิน ก็เดี๋ยวเราจะล้างตัวนะ รถ camper ก็จะมีน้ำอยู่ข้างนอกด้วยนะคะ เราสามารถล้างตัวอาบน้ำข้างนอกได้นะคะ นี่
Mm.
อ่าฮะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะต่อน้ำนะคะ เดี๋ยวก็จะใช้น้ำล้างตัวนะคะ นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำอาหารกันอู้ a lot of meat.
A lot of meat.
Ah, I think not bad. Maybe, yeah, good for clam chowder.
I should have I should have got a bowl.
You want a bowl?
Yeah, I don't I think um I'll just set that there for now.
น่ากลัวนะ Some kind look scared too. Have something, there is something.
Oh, oh my God, look at that.
You alive, baby. Hey, crab.
Oh,
<laughs>
put you in the bucket. Um, oh, weird.
Yeah, similar look like the geoduck.
Okay, I think I want to slice that open so we can.
Yeah. How about this one? How about this one? This one. Yeah, we this still alive here.
And then we can clean it.
Yeah. I think look like the
Razor clam,
razor clam too.
but feels like leather. Really tough. Look at all that.
Oh dear, they have two mouths. They still alive. They move. See?
Yeah, nerves probably. I don't know.
Yeah, put in the hot water a little bit.
Maybe.
Look like the geoduck. Yeah.
Really?
Yeah, I put little hot water and
And it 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 come right off?
really, yeah, very easy.
Okay, we'll try that.
Like the geoduck. ดูนะคะนี่
And I think this is good.
เดี๋ยวเอาไปลวกน้ำหน่อยหนึ่งนะคะ ให้มันเนื้อลอก This side look okay. This side แม่
<laughs> Looks kind of scary, huh?
<laughs> Yeah. นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปลวกน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาจะลองบาร์บีคิวกันนะคะ นี่
My bucket.
โอเค นี่นะ แล้วเราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เล็กๆ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะทำบาร์บีคิวกัน